นี่คือ food center ของคนในชุมชนตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ จะว่าไปก็ไม่ได้แตกต่างจากตลาดเช้าในชุมชนอื่น ยกเว้นก็แต่ อาหารเช้าของคนที่นี่ ทำไมพวกเขานิยมกินเจ้าก้อนสีเหลืองนี่ล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่อุ๊ย หรือเด็กน้อย กินกันอย่างอร็ดอร่อยเลยทีเดียว ชักเริ่มสงสัย Breakfast ยอดนิยมนี้มีชื่อว่าอะไรคะแม่อุ๊ย
โถพุทราค่ะ
ชื่อไม่คุ้นเลยค่ะ ไหนเด็กน้อยพูดอีกทีสิ เมนูนี้ชื่ออะไรนะ
ทูชาโทพุซา
แล้วคนที่นิยมกินเป็นใครหรือคะแม่อุ๊ย
โตฟูซ่าเป็นอาหารเจ้าไทยใหญ่
คนไทยใหญ่บางคนก็เรียกโทพุซ่า บางคนก็เรียกข้าวฟืน บางคนก็เรียกข้าวแรมฟืน แรมฟืนเนี่ยก็คงจะมาจากคำว่ามันต้องเอาทิ้งไว้ค้างคืนอะแรมคืนนั่นนะทำตอนเย็นแล้วปล่อยให้มันแข็งตัวแล้วก็มาทานในตอนเช้า คนไทยใหญ่เนี่ยเขาจะนิยมกินถั่ว อย่างเช่นถั่วเหลืองที่เอามาทำเป็นถั่วเน่า เขาก็จะใช้ในการประกอบอาหารแทบจะทุกมื้อ อันที่สองก็คือด้วยความยึดมั่นในพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่นิยมรับประทานอาหารที่ทำมาจากเนื้อสัตว์ อาหารเต้าหู้ก็เลยตอบโจทย์ตรงนี้
อ๋อ แบบนี้นี่เอง และนี่คือเมนูอาหารเช้าแบบมังสวิรัติของชาวไทยใหญ่ มีส่วนผสมหลักที่ขาดไม่ได้คือ ถั่วกะละแป เป็นถั่วที่นำเข้ามาจากประเทศพม่าค่ะ วิธีการทำ นำถั่วแช่น้ำทิ้งไว้ สอง ชั่วโมง จากนั้นนำไปบด ถ้าเป็นในอดีตใช้การโม่ด้วยหินบดถั่ว แต่ปัจจุบันมีเครื่องทุ่นแรง เพิ่มความสะดวกสบายแบบนี้แล้วล่ะค่ะ เมื่อบดถั่วเสร็จ กรองเอาน้ำถั่วสีเหลืองนวลออกมา ส่วนกากถั่วสามารถนำไปทำเป็นอาหารอื่นๆได้ เพราะมีโปรตีนที่มีประโยชน์และดีต่อสุขภาพ จากนั้นนำน้ำจากถั่วกะละแปมาพักไว้อีกหนึ่งชั่วโมง จนเนื้อแป้งถั่วแยกชั้นกับน้ำแบบนี้ แล้วนำไปเคี่ยวด้วยความร้อน ไฟปานกลางอีก ยี่สิบ นาที จนเนื้อถั่วจับเป็นก้อน จากนั้นนำไปใส่ถาดพักให้เย็นอีก สามถึงห้า ชั่วโมง เข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมจึงตั้งชื่อเมนูนี้ว่า ข้าวแรมฟืน หรือข้าวแรมคืน เพราะขั้นตอนการทำพิถีพิถัน และต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยทีเดียว และเมื่อถั่วจับตัวเป็นก้อน ก็นำมากินกับเครื่องปรุง พริกเผา กระเทียมเจียว งาขาว ถั่วลิสงคั่ว และมีเครื่องชูรส และเพิ่มสีสันอย่างน้ำเย็นตาโฟ น้ำมันจากเครื่องเทศพะโล้ และซีอิ๊ว ปรุงตามใจชอบ ไม่เท่านั้น เมนูจากถั่วกะละแปยังถูกดัดแปลงไปได้อีกหลายเมนูด้วยนะคะ
ส่วนอีกเมนูหนึ่งเต้าพูอุ่น เข้าใจง่ายๆก็คือราดหน้าไทยใหญ่ มันเป็นน้ำราดในเส้นก๋วยเตี๋ยว เมนูทอดเอาก้อนถั่วที่แข็งตัวแล้วตัดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมพอดีคำทอดในน้ำมันที่ตั้งร้อนๆ การทอดก็จะมีอยู่สองลักษณะคือทอดให้กรอบหรือทอดแบบนุ่มๆ เวลาทานก็ทานกับน้ำจิ้มที่ผสมจากถั่วลิสงพริกกระเทียมเจียวงาเพื่อให้ได้รสชาติที่มีทั้งความหอมความมันความเผ็ด
เห็นหน้าตาอาหารมังสวิรัติของชาวไทยใหญ่แล้ว ถ้าคุณผู้ชมอยากลองชิม ชวนกันขึ้นดอยมาที่ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ชาวไทยใหญ่ที่นี่ยินดีต้อนรับ นอกจากของกินที่ไม่เหมือนที่ไหน ยังมีแหล่งท่องเที่ยวบนดอยอีกมากมาย ใครสายบุญ วัดไทยใหญ่ของที่นี่ สวยงามมีเอกลักษณ์ หรือใครสายวิถีวัฒนธรรม ที่นี่มีหมู่บ้านของกลุ่มชาติพันธุ์มากมาย เช่น ที่บ้านมูเซอร์ป่าคา หมู่บ้านกลางหุบเขาชวนฝัน ที่อยากให้ทุกคนได้เข้ามาสัมผัส เรียนรู้วิถีอันงดงาม รับรองว่ามาแล้วต้องมาซ้ำอย่างแน่นอน
เราต้องการให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการท่องเที่ยวแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมที่หลากหลาย แล้วก็ส่งเสริมด้านของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ม่อนปิ่น